ก็คลิปนี้มาดูกันเรื่องของ pull saw มากนะครับ ก็คือ pull saw คือเลื่อยญี่ปุ่นนะครับ เลื่อยแบบลักษณะดึงเข้าหาตัวนะครับ ซึ่งจะต่างจากเลื่อยไทย เลื่อยไทยเราจะใช้วิธีดันนะครับ เพราะฉะนั้นการดึงเข้าหาตัวเนี่ย มันก็มีประโยชน์ตรงที่ว่า ใบเลื่อยเนี่ยไม่จำเป็นต้องหนานะครับ เพราะว่ามันไม่มีการแรงดันผลักดันไปข้างหน้า ก็เป็นใบเลื่อยที่บางได้ พอใบบางได้เวลาเลื่อยไม้เนี่ยค่อนข้างมันงานก็จะละเอียดขึ้นนะครับ เขาเรียกว่าคลองเลื่อยมันก็จะได้น้อยลงด้วยนะครับ แล้วก็ความแม่นยำก็จะมีมากกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่หมายถึงว่าเอาเลื่อยนี้ไป เลื่อยแบบเลื่อยลันดาของไทยนะครับ ของไทยนั่นบางทีเลื่อยพวกไม้เต็งไม้เนื้อแข็งอะไรนะครับ อันนี้ก็จะไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่า pull saw นี่จะเหมาะสำหรับงานที่ เป็น งานที่แบบว่าไม่บุกไม่ลุยไม่โหมมากนะครับ เป็นงานแบบปานีตนะครับ เพราะฉะนั้นที่ได้รับความนิยมนะครับ ของญี่ปุ่นเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็มีเขาไม่ได้เรียกว่าของปลอมหรอกก็เป็นของที่ทำออกมา แต่ว่า ไปตีตาว่าเจแปนบ้างตีตาของญี่ปุ่นบ้างนะครับ เพราะว่าต้นตำรับเนี่ยก็เป็นของญี่ปุ่น เป็นเลื่อยที่ได้รับการยอมรับมากนะครับ ทาง คือฝรั่งยอมรับอะครับว่าเลื่อยนี้ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็มีความคม เพราะฉะนั้น ถ้าเวลาที่เขาก็จะไม่นิยม มารับใบนะครับเขาจะใช้วิธีเปลี่ยนใบเขาเลยทำเป็นตัวที่สำหรับ ปลดใบนะครับ สามารถเปลี่ยนใบได้แบบง่ายๆนะครับ มีตัวล็อกแล้วก็ตัว ดึงใบออกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงดูก่อน นี่ครับ เราก็ซื้อใบมาเปลี่ยนได้เลย ส่วนด้ามนี้ผมเอาเชือกมาพันครับ จะได้จับได้กระชับหน่อยนะครับ แล้วก็นุ่มมือหน่อย เพราะว่าของเดิมนี่เป็นพลาสติก อันนี้เป็น ยี่ห้อเรโซซอนะครับ ซึ่งเป็น จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นบริษัทจากประเทศญี่ปุ่นลอง search เข้าไปดูได้นะครับ RAZOR ครับ SAW นะครับถ้าความนิยมนะครับ pull saw เนี่ยก็คือจะมีหลายแบบนะครับ แต่แบบที่ได้รับความนิยมก็คือแบบที่มีฟันเลื่อยสองด้านนะครับ ก็ใช้งานในเรื่องของ cross cut และ rip cut นะครับ ก็หมายถึงว่าเราสามารถตัดทางขวางนะครับ เราก็จะใช้ตัวที่เป็นตัวฟันละเอียดแบบนี้นะครับ คือขวางเสี้ยนแบบนี้นะครับ มันก็ จะไม่ค่อยฉีกขาดนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น rip cut ก็คือเราใช้ทางหยาบนะครับ ทางหยาบเราก็จะ นิยมที่เลื่อยทำเดือยกันนั่นนะครับ เราก็จะเลื่อยทางยาว นะครับ เหมือนซอยไม้ครับ ทางยาวไปนะครับ เป็นแนวตามเสี้ยนไป ก็เลยได้รับความนิยมว่าซื้อหนึ่งก็คือเหมือนสองนะครับได้ทั้งสองแบบเขาก็เลยนิยมในเรื่องของการทำเดือยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ เลื่อยแนวนี้เราก็ใช้ด้านฟันเลื่อยห่างนะครับ วิธีจับก็คือเขาจะจับสองมืออย่างนี้นะครับหรือจะจับถ้าใช้ไปชำนาญเราจับมือเดียวก็ได้ครับแต่จับสองมือในกรณีที่เราเลื่อยแบบเส้นตรงแบบยาวๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะประคองตัวเลื่อยได้ดีกว่า แล้วก็ในมุมมองเราจะเห็นใบเลื่อยมีการสะท้อนแบบนี้นะครับ บอกว่าเวลาที่เราตัดเนี่ยถ้าเรายืนเนี่ยเราต้องไม่เห็นแนวสะท้อนของใบเลื่อยนะครับ นั่นหมายถึงว่าใบเลื่อยเราจะตั้งตรงนะครับเวลาที่เราเริ่มเราก็ใช้หัวนิ้วโป้งเป็นตัวประคองตัวพิงใบไว้นะครับช่วยในการเล็งนะครับช่วยประคอง แล้วก็ให้ตัวใบเลื่อยเนี่ยเอนลงมาเล็กน้อย แล้วก็ชักเข้าหาตัวนะครับเบาๆนะครับ เราใช้ด้าน ฟันเลื่อยที่ นำไปก่อนนิดนึงก่อนนะครับ เพราะมันจะได้ง่าย แต่การนำ นะครับนำไปก่อนแค่นิดเดียวพอครับแล้วเราก็มาใช้ด้านที่เป็นฟันเลื่อยห่างนะครับ เมื่อเรารู้สึกว่ามันเข้าที่แล้วเราสามารถเร่งความเร็วได้นะครับ โดยดึงเข้าหาตัวเบาๆนะครับ พอเราเลื่อยมานะครับตอนแรกๆเราจะเอียงใบ แบบนี้นะครับ พอมันได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ จับใบให้ขนานกับตัว ชิ้นงานอย่างเงี้ยมันจะลงได้เต็มหน้านะครับแล้วมันก็จะกินได้ไวแล้วก็ได้เยอะขึ้น แล้วก็ตรงด้วยนะครับ อันนี้ผมเลื่อยแบบทับเส้นเลยนะครับให้เส้นหายไปเลย อันนี้เราก็จะมาเลื่อยทางขวางตัดออกนะครับเราก็ใช้ ด้านที่ละเอียดนะครับไม้แนวขวางนี่มันจะได้ไม่ฉีก ออกมาค่อนข้างที่จะเรียบเลยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือประโยชน์ของใบเลื่อยที่ด้วยความบางครับก็เลยมีการให้ตัวโค้งได้ง่าย นะครับที่ได้รับความนิยมก็คือเวลาที่เขาจะตัดเดือยนะครับ ตัดเดือยไม้แบบนี้นะครับ มันก็สามารถ แนบเข้ากับตัวไม้ได้ง่ายนะใช้ด้านละเอียดนะครับ วางไปให้แนบเลยครับ หมายถึงก็หาตัวเบาๆครับ ขัดออกนิดเดียวเลยเรียบเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลื่อยอีกประเภทหนึ่งนะครับ พูซอที่ช่างไม้ ต้องมีติดตัวนะครับไว้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับใครมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เพื่อเป็นความรู้กับผู้ที่เข้ามารับชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม